สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ก็ หยุดงานมื้อนี้พี่น้องก็เลยว่างๆก็เลย ออกมาเที่ยว ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ มา แถวอยุธยาพี่น้อง วัดอยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคลเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ทางเขาครับเดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่ง ข้างบนโบสถ์ครับพี่น้อง ข้างบนเจดีย์พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง สวยงามครับเป็น อ่าเจดีย์เก่าสมัยอยุธยาพี่น้องงามงามผมเคยมาเที่ยวตั้งหลายปีแล้ว อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่งพร้อมๆกันครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปบนเจดีย์ครับพี่น้อง
จริงๆต้องออกทางนู้นว่ะ จอยต้องออกต้องไปทางนู้น
เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ครับสมัยก่อน บ่รู้ว่า เขาเจ้าก่อสร้างแบบใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเฮ็ดใหญ่เฮ็ดได้ใหญ่ครับพี่น้อง บ่คือสมัยซุมื้อนี้สมัยซุมื้อนี้ยังว่าทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ แต่สมัยเก่าอะครับบ่แม่นน้อยๆครับพี่พี่น้อง เขาเจ้ายังอนุรักษ์ เป็นแบบของเก่าๆไว้พี่น้อง นะครับ
Got this one that start from the thirteen fifty until right, right now, about the six hundred sixty-five years ago. Ah, okay, here's a point to take picture.
ครับคนมาหลายพี่น้อง
And then uh, if you come to here first, everyone. Uh,
แต่จะพาพี่น้องขึ้นเลยครับเป็นบันไดขึ้นไปครับเบื้องข้างบนครับพี่น้อง อ่าพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นมาข้างบนแล้วครับพี่น้อง ครับสูงครับพี่น้อง บ่มันเจดีย์น้อยๆเด้พี่น้อง <laughs> สูงแล้วก็ชันครับบันได เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในเจดีย์ครับสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มาครับเบิ่งวิวข้างบนครับพี่น้องมานี่ ครับ ไปขึ้นมาเมื่อกี้ทางทางขึ้นครับ
Taas, be. Hihingal ako.
Natatakot nga siya sa itsura ng Buddha.
Oo, takot siya pag may nakita siyang
Kasi pagkita niyo po, ayan, nagwawala na. Kanan po tayo, kanan. Ay,
อ่ะ เดี๋ยวมาฮอดข้างบนแล้วพี่น้องมัน นี่ครับภายในก็สิมีพระพุทธรูปโบราณครับ ประดิษฐ์ตั้งไว้ เป็นทุกมุมครับพี่น้อง สวยงามครับ เป็นพระรูป พระพุทธรูปโบราณพี่น้อง ผมมาแต่ก่อนผมก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ มามื้อนี้ก็ ถ่ายวิดีโอไว้ถ้าเบิ่งครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ครับทางออกเมื่อกี้นี่ครับ นี่พี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งหมู่นี้ครับ ห้องนี้เป็น ใจกลางเจดีย์สมัยก่อนครับพี่น้อง บ่บ่รู้ว่าเพิ่น ฝังหยังไว้ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิสร้างเอ่อ เจดีย์ขึ้นมาครับพี่น้อง ครับบนบนหลังคาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปย่าง ไปเดินเบิ่งรอบๆเจดีย์ครับพี่น้อง
Someone go down and then no, some, someone go down
ครับ เจดีย์
go down one step.
นี่เป็นบริเวณ รอบเจดีย์พี่น้อง ครับ ทางเดิน เบิ่งวิวรอบเจดีย์พี่น้อง
One more time. One, two, and then
พาพี่น้องเบิ่ง
thank you.
วิวข้างล่างครับพี่น้อง
I will went down. I will take a photo when you walking down. You you
Yeah. Hawakan daw maigi kasi baka mag-slide siya pa. Sorry. Yun yung problema, gulog siya.
นะครับเป็นเมืองเก่าอยุธยาครับ รอบเจดีย์ก็สิมีแต่เจดีย์เก่าๆโบราณครับพี่น้อง นะครับไม่ต้อง โอ้อีกสูงเลยพี่น้อง แต่ว่าขึ้นไปบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นให้ขึ้นมาได้ถึงแค่สั้นนี่พี่น้อง สั้นนี่ก็บ่ถือว่าสูงปานใดครับพี่น้อง แต่ว่า ข้างบนพุ่นน่ะ เหลืออีกสูงครับพี่น้อง <laughs> เหลืออีกสูง อันนี้เป็น คลิปของวัด ใหญ่ชัยมงคลนะพี่น้องเนาะ เนี่ยเป็นทาง รอบเจดีย์ครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบเจดีย์แล้วก็วิวรอบเจดีย์ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ครับมีแต่เมืองเก่าครับอยุธยานี่เป็นแต่มาเที่ยวอยู่พี่น้องน่ามาเที่ยว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำหรับนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมัก ผู้ใดชอบก็ อย่าลืม กดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆมาถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องหลังจาก ไปวัดใหญ่ชัยมงคลกับมาวัด พนัญเชิงวรวิหารพี่น้อง ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ผมครับภายในวัด โอ้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปข้างในครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปข้างในต่อครับ ไปกราบสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆสวยงามครับข้างในครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศวัดพนัญเชิงครับ สิมีเทียนดอกไม้ครับ ประจำวันครับพี่น้อง จุดบูชาแล้วก็จุดครับพี่น้อง นะครับเป็นอ่างน้ำเนี่ยครับ คนก็มาหลายครับพี่น้อง เป็นวัดพระอารามหลวงครับพี่น้องวัดดัง แห่งอยุธยาวัดหนึ่งครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมวิหารพร้อมกันครับพี่น้อง เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สวยงามองค์หนึ่งครับพี่น้องอยู่วัดพนัญเชิง นี่ครับ หลังจากเข้า เช่าบูชา ธูปเทียนดอกไม้มาแล้วก็สามารถ จุดธูป อยู่หน้าวิหารก่อนครับก่อนจะเข้าไป สักการะ หลวงพ่อโตข้างในครับพี่น้อง ครับ อันนี้ขนาดค่ำแล้วพี่น้องคนยังมาเป็นระยะระยะครับเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อโตข้างในครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศข้างในครับพี่น้อง ข้างในโบสถ์สวยงามครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโต องค์จำลอง เล็กครับ มีสององค์ครับก่อนจะฮอดองค์ใหญ่พี่น้อง สำหรับ พระพุทธรูปที่ให้แปะทองได้ครับ สององค์น้อยๆ นี่ครับ โอ้ครับองค์ใหญ่ครับองค์จริงอยู่ข้างในครับ องค์ ใหญ่สวยงามครับ นี่เป็นองค์ องค์เล็ก สมัยเก่าๆครับพี่น้อง นี่ครับเข้ามาในวิหาร องค์หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ครับพี่น้อง มาดูความสวยงามครับพี่น้อง สมกับเป็น วัดวรวิหารหลวงครับ ชั้นโทเลยครับพี่น้อง มองดูครับ องค์โตคนครับ กับองค์พระพี่น้องเอ้ย สร้างได้ใหญ่โต แล้วก็สวยงามอีหลีครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องให้ผู้ใด บ่มีโอกาสมาก็ลองมาสัมผัสเบิ่งพี่น้อง หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ครับสวยงามครับ เดี๋ยวเรามาฮอดมาถึงแล้วก็มาสักการะ บูชา หลวงพ่อโตพร้อมๆกันครับพี่น้องมา